สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ W.O.L.F Channel นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่เซิร์ฟ Test ครับ มากันเป็นกลุ่มนะฮะ เรามาทำ กิจกรรม เล็กๆน้อยๆแล้วตอนนี้ก็คือสังเกตนะครับ เรามีกองไฟ2กอง3กอง เสร็จแล้ว เราทำการ ย่างเนื้อย่างอาหารดู ครับในกองนี้ย่างอะไรบ้างโอ้โหมันย่างไม่ได้ กองนี้ครับ มีเนื้อครับกับ1ชิ้นตอนนี้คือหลายคนจะถามว่าเราจะก่อไฟได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการก่อไฟเบื้องต้นไม่ใช่เบื้องต้นเลยครับ อันดับแรกครับเราต้องหาวัตถุดิบให้ได้ก่อนครับ วัตถุดิบที่ต้องหาหนึ่งคือมีไฟแช็กครับ นะฮะตรงนี้ฮะไฟแช็กหรือว่าไม้ขีด สองคือ ตรงนี้ครับ Wonder Stick ครับ ใช้สลับทำเชื้อไฟครับ หรือขี้เถ้าอะไรประมาณนี้ฮะ สามก็คือ bandage ครับ นะฮะตัวนี้ครับ สี่ครับ ไม้ครับ ไม้ครับนะฮะ firewood ห้านะครับก็คือหินครับ โดยหินนี่หาได้จากไหนนะฮะคือหาได้จากเอาที่ขุดหินนะครับ ไปขุดตามหินตามในป่าที่เป็น โขดหินอะไรเงี้ยแล้วก็กด F ส่วนไม้คือหาจากต้นไม้ในป่าครับเอาขวานไปจามเอาฮะ โอเคเนื้อสัตว์ก็คือล่าสัตว์นะครับ อันนี้วิธีการคราฟกองไฟหรือสร้างกองไฟถูกอันดับแรกครับ คือเราต้องทำขี้เถ้ากองไฟแบบนี้ฮะ
แอปเปิลปิ้งครับ
เนี่ยครับ
ของปิ้งครับเร็วมาเร็วมา
นะครับ
ขายแค่5 ชิ้นหมดแล้วหมดเล
นะฮะกองไฟ
ยปิ้งนาน
ผมจะทำกองไฟอย่างนี้ก่อนนะครับอันดับแรกคือ ให้เอา
ชิ้นละ10 บาทแล้วชิ้นละ10
ปิ้งนะ
บาทเนื้อกวางปิ้งเนื้อ
วอตเดซิกครับ
มีถั่วปิ้ง
หมูย่างปิ้งเนื้อกระต่ายปิ้งครับ
นะฮะ
<laughs> โอเคครับ
มีนมสดทอดนะฮะมีแอปเปิลปิ้ง
ครับเอาต่อไปครับ
มีปลา
เราครับ
ปิ้งนะครับ
เลือกคราฟกองไฟครับ
มาเลย
คือเอาทำเชื้อเพลิงคือลากเบเด็ดครับ ใส่ตัววอเตอร์ซิกครับ
ขายแข่ง
เลือกตัวนี้ฮะ
เนื้อยังไม่สุกเลยมาขายแข่ง
ครับเนี่ยฮะ ลากเสร็จแล้วฮะ เราได้กองไฟมาเสร็จแล้วแล้วอันดับไปคือ เราก็ลาก ไฟลงที่พื้น เห็นไหมฮะ กองไฟ กองไฟหาย กองไฟหาย กองไฟหายไปไหน
เป้งเลย
โอเคต้องถือว่าเอากองนี้แล้วกันฮะเมื่อกี้ไม่รู้มันหายไปไหน โอเคครับ เราใช้กองนี้แทนคือขั้นตอนเดียวกันนะฮะคือเราสร้างเชื้อเพลิงเสร็จแล้ว แล้วก็ ลากไม้ครับ ใส่ เอิร์กแอดครับ ลากหินเข้าไปครับ ครับต่อไปคือ เราจะจุดไฟครับ ฮะกด F ครับ ติดยังวะ อ๋อไม่มีลม จุดไม่ติดครับ เดี๋ยวฮะแป๊บนึงฮะ Match without because no wind ทำไมทำให้ติดยากจัง เดี๋ยวขอถามเพื่อนในทีมแป๊บนึงนะฮะ
057
ค่าสายตาแป๊บเดียวเนื้อไหม้เลย
ทำไม ทำไม
เห็นปะ
เอ้ย
เนี่ยพี่อยู่บ้านหลังเนี่ยพี่อยู่บ้านหลัง
หยุดพูดแป๊บนึงหยุดพูดก่อนแป๊บนึงครับ ทำไมผมจุดกองไฟไม่ติดอ่ะ
อ๋อมันเป็นลม
ลมพัดพี่
อ๋อลมพัดโอ้ยมีหน้าล่ะ
ว่าวินอ่ะลมไม่พัดต้องไปจุดในบ้านนี่
แป๊บนึงครับ
ไม่ได้จุดแล้ว
ใครไม่ร้อนไข่อะ
ก็ว่าอยู่
ใครมันนอนทับ
เฮ้ยแล้วจุดไม่ติด
ไม่
ลมพัดนี่ไม้ขีดดับด้วยนะเสียไม้ขีดด้วยนะขอบอก
แล้ว LA เนี่ยมันจะรีไหมรีตัวไหม
เสีย
LA ไม่รีตัว LA ไม่รี
Sound muted.
โอเคครับเป็นอันที่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็คือลมพัดครับไม่ติด นะ ตรงเนื้อไหม เมื่อไหร่ลมจะหยุดพัดสักที
เขามีวิ่งลุยกองไฟ
นะฮะขี้เถ้าอ๋อมีคนโดขี้เถ้าผมไปนี่เองไม่น่าขี้เถ้าหายนะครับรอแป๊บนึงฮะ รอให้ลมหยุดพัดกัน โอ้แล้วเนาะ เมื่อไรจะติดเนาะ ไหนว่าลมที่ไหนมาพัดเนี่ย ไม่ติดเนี่ย เอาง่ายคือครับลากไม่ขีดใส่มือครับแล้วก็ เลื่อนไปใกล้ๆฮะลงไปฮะแล้วก็เลื่อนหาตัวนะฮะที่ขึ้นตามรูปครับ ก็กดครับกด F เพื่อจุดกองไฟตอนนี้ลมพัดอยู่ โอ้ไฟแช็กหมดเรื่อยๆเลยดับทุกอัน75แล้วครับ อีกอันครับ74ครับ เอาละฮะถ้าเกิดจุดติดจะเป็นภาพดังรูปเนี่ยครับเห็นไหมไฟลุกขึ้นอย่างนี้ฮะ แต่ต้องแบบว่าลมพัดมาไฟแช็กมันจะดับ นะ ธรรมดาครับตอนเย็นมันมืดแล้ว โอเคครับโอ้โหเจาะกอกันใหญ่เลยครับ <laughs> กี่กองเนี่ย ลองดู ไม่ติดสักกอง <laughs> เราก่อกันให้หมดครับ ก่อทุกกองครับอีกกองหนึ่ง สรุปคือจุดไฟไม่ติดครับไฟแช็กเลย70ละ เพราะว่าที่มันไม่ติดเพราะว่าเนี่ยลมพัดอยู่ครับนี่ฮะ โอเคครับถ้าเกิดจุดแต่แล้วติดแล้วจะเป็นนางรูปนี้ฮะหลังนี้เราก็เอา พวกเนื้อย่างฮะเนื้อไปวางใส่รอวันเผาครับรอวันเผาจนสุก ตอนนี้ตำแหน่งนี้น่าจะมีเนื้อไหม้อยู่นะลองหาเนื้อไหม้ดูก่อน เกิดเราย่างไปนานเราต้องเฝ้าด้วยครับ นี่ครับ ไหนเนื้อไหม้ เนื้อไหม้อยู่ไหน ไม่มีตัวอย่างเนื้อไหม้โอ้โหครับเอากระสุนลูกปืนครับ เผาทำไมครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ